ขอนำเสนอ วัดเขาพนมไตรรัตน์ ความเป็นมาของวัดเขาพนมไตรรัตน์ คือ วัดเขาพนมไตรรัตน์ ก่อตั้งเมื่อ พ.ศ. 2484 แต่เดิมชื่อวัดเขาพนมไตร ซึ่งชื่อซ้ำกับวัดเขาพนมไตรที่สิชล พระอาจารย์เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันก็เลยเปลี่ยนจากเดิม วัดเขาพนมไตร เป็นวัดเขาพนมไตรรัตน์ ไตร หมายถึงสาม ปกติจะมียอดเขาที่พนมไตรรัตน์อยู่สามยอด เลยเรียกว่าไตรรัตน์ นมไตร หมายถึงเป็นคำผวนภาษาโบราณมาจากคำว่าในตม จึงได้เรียกว่านมไตร เลยมีชื่อเรียกว่าวัดเขาพนมไตรรัตน์ เขาว่ากันว่าบนยอดเขานี้จะมีสมบัติฝังอยู่ เพราะข้างบนจะมีพระพุทธบาทจำลองอยู่ เป็นศาลาทรงแปดเหลี่ยมที่ตั้งประดิษฐานไว้ ออกโฉนดของวัดนี้เมื่อปีประมาณ พ.ศ. 2560 มีการออกโฉนดเป็นแผ่นโฉนดอย่างชัดเจน ส่วนบันไดก็มีการก่อสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2558 เมื่อก่อนจะเป็นบันไดขั้นธรรมดาช่องเล็กๆ จะเป็นบันไดเก่า ตอนหลังก็มีการรื้อถอนเพื่อสร้างใหม่ ปัจจุบันมีบันได 258 ขั้น เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันก็คือพระครูรัตนพนมกิจ เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้มา 25 ปี เป็นเจ้าอาวาสที่อยู่นานที่สุด ก่อนหน้านี้ก็มีเจ้าอาวาสเยอะพอสมควร วัดเขาพนมไตรรัตน์ เป็นวัดราษฎร์ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลกาย อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เขต 4
เบื้องต้นเนี่ย การตั้งวัดเนี่ยตั้งประมาณปี 2484 ก่อนหน้านี้ก็มีวัดอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นสมัยก่อนมันยังไม่มีแบบ การตั้งวัดที่มันชัดเจน แต่ว่าตั้งแต่มี กรมศาสนาหรือว่าสำนักงานพุทธศาสนาก็ ประมาณปี 2484 นี่คือการตั้งวัด อยากทราบอะไร เดี๋ยวถามมาได้เลย
ประวัติความเป็นมาของ ประวัติความเป็นมาของวัดเนี่ย มันจะมีมายังไงคะ
วัดเขาพนมไตรรัตน์ ตอนแรกชื่อวัดเขาพนมไตร นะแต่ว่ามันจะซ้ำกับ ที่สีชนก็มีวัดเขาพนมไตรเหมือนกัน ก็เลยพระอาจารย์เจ้าวาดองค์ปัจจุบันท่านก็เลยไปเปลี่ยน เป็นวัดเขาพนมไตรรัตน์ ชื่อก็จะได้ไม่ซ้ำกัน ส่วนที่มาของวัดเขาพนมไตรรัตน์ คำว่าไตร ไตรนี่หมายถึงสาม ปกติยอดเขาพนมไตรรัตน์แห่งนี้มันจะมีอยู่3ยอด เขาจะเรียกว่า ไตรรัตน์ ส่วนนมไตร นมไตรนี่มันเป็นคำผวนภาษาโบราณมาจากคำว่าในตม เขาก็เลยเรียกเป็นนมไตร ที่จริงแล้วมันคือในตม ก็ว่ากันว่า บนยอดเขานี่จะมีสมบัติฝังอยู่อะไรประมาณนี้ นะเพราะว่าข้างบนนี้ก็มีพระพุทธบาทอยู่จำลอง เป็นศาลาทรงแปดเหลี่ยม ที่ตั้งประดิษฐานไว้ ก็มีที่มาคร่าวๆโดยประมาณนี้ ส่วนการ ออกโฉนดสำหรับวัดนี้ก็ได้ออกโฉนดเรียบร้อยแล้วประมาณ ปี 2560 ก็มีการออกโฉนด เป็น ผืนโฉนดเป็นแผ่นโฉนดอย่างชัดเจนเนี่ยก็ ปี 2560 ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีพื้นที่ที่มันชัดเจน เนี่ย ส่วน บันได ก็มีการก่อสร้างขึ้นก็ ประมาณปี 2558 ประมาณเนี้ย เมื่อก่อนจะเป็น ได ขั้นธรรมดาช่องเล็กๆมันจะเป็นบันไดเก่าตอนหลังก็มีการ ต้องรื้อถอนเพื่อสร้างใหม่ สำหรับวัดเขาพนมไตรรัตน์แห่งนี้ เจ้าวาดองค์ปัจจุบันก็คือ พระครูรัตนพนมกิจ ท่านก็เป็นเจ้าวาดที่นี่มาประมาณ 25 ปี ก็ถือว่าเป็นเจ้าวาด ที่เป็นเจ้าวาดอยู่นานที่สุดก็คือท่านองค์รูปปัจจุบัน นะส่วนก่อนหน้านี้ก็มีเจ้าวาดอยู่ ก็เยอะพอสมควร
พระนารายณ์ทรงสุบรรณประทับพระราหู พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ เสริมดวงชะตาบารมีเพิ่มพูนทรัพย์สินเงินทอง ความสุขความสบาย มั่งมีศรีสุข ลาภผลพูนทวี ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีตลอดกาล พร้อมทั้งขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นอัปมงคล ป้องกันเสนียดจัญไร ป้องกันภูมิผีปีศาจ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานับประการ พระสีวลีเถระ เป็นเจ้าชายในโกลียวง ออกบวชในสำนักพระสารีบุตร บรรลุพระอรหันต์ในขณะที่ปลงเกศานั่นเอง และออกจากผนวชท่านเป็นผู้มีลาภสักการะมากด้วยกุศลกรรม ที่ทำมาแต่อดีต ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับยกย่องจากพระพุทธองค์ให้เป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางผู้มีลาภมาก ศาลาทรงแปดเหลี่ยมที่มีพระพุทธจำลองตั้งประดิษฐานไว้ พระพุทธบาท คือรอยประทับพระบาทของพระโคตมะพุทธเจ้า อาจเป็นรอยหนึ่งข้างหรือทั้งสองข้าง พระพุทธบาทมีสองรูปแบบ คือ เป็นรอยประทับตามธรรมชาติ เช่น พบในหิน และอีกประเภทคือ พระพุทธบาทที่สร้างขึ้นมา พระพุทธบาทตามธรรมชาตินั้นจริงๆ แล้วไม่ใช่รอยประทับพระบาทที่แท้จริงของพระโคตมะพุทธเจ้า แต่เป็นการจำลองหรือเป็นรูปแท่นอาจถือได้ว่าเป็นเจดีย์ พระธาตุเจดีย์ และเป็นรูปเคารพยุคแรกและเป็นสัญลักษณ์แทนพระองค์ นอกจากนี้ยังมีองค์พระต่างๆ ที่ไปกราบไหว้ขอพร และพอถึงข้างบนยังมองลงมาเห็นวิวทะเลสวยๆ อีกด้วย
แนวทางการปฏิบัติของพระอาจารย์ เจ้าอาวาสชื่อพระครู รัตนพนมกิจเป็นเจ้าอาวาส
ค่ะ
วัดเขาพนมไตรรัตน์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้าน มากราบไหว้บูชากันก็ตั้งแต่ประตูด้านหน้าเลยจะมี องค์ท้าวเวสสุวรรณ สีแดงและก็สีเขียวซึ่งสร้างในพ.ศ. 2559 เท่าที่ป้าชีทราบนะ แล้วก็ เข้ามาด้านในเพิ่ง มีการบวงสรวงไป คือมีพระนารายณ์ พญาครุฑคือพระสุบรรณและก็มี พระราหูอันนั้นคืออยู่ด้านหน้ากุฏิพระอาจารย์ก็คือพระครูรัตนพนมกิจแล้วก็เข้ามาด้านในด้านในก็มี พ่อปู่สิงห์ดำดง มี แม่นางตะเคียนทองแม่นางจำปาทองและก็มีพระพุทธรูปตั้งแต่ พ่อปู่เทพโลกอุดรและก็มีสมเด็จพระพุทธจารย์โต หลวงปู่ทวดวัดช้างให้แล้วก็ขึ้นมาสักการะ ด้านขวามือเราก็จะเป็น บิดาทางเป็นแพทย์ของพระพุทธเจ้าเนาะ
ปู่ชีวก
พระปู่ชีวกโกมารภัจ องค์พ่อปู่ชีวกโกมารภัจแล้วก็ขึ้นบันไดมาก็จะเป็นองค์พระศิวลีที่น้องๆเห็นตอนที่ขึ้นมาบันไดตรงนั้นก็คือมีองค์พระศิวลีก็เดินขึ้นมาก็จะมี
ค่ะ
รอยพระพุทธบาทจำลอง แล้วก็มีองค์ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ตั้งแต่เป็นเจ้าแม่กวนอิมมีเสด็จพ่อรอห้ามีฮกลกซิ่วมีองค์พระพิฆเนศและก็ มีสายพญานาค มีทั้งสายพญานาค สายปู่ฤาษีที่หลวงปู่ทวด พระพุทธชินราช เนี่ยค่ะ มีทั้งสายฤาษีและก็สายยันพญานาค